Vlog ไปเกณฑ์ทหารตามภาษาชายไทยฉบับคนมีใบรับรองแพทย์ เริ่มต้นวันแบบเช้าตรู่ด้วยเวลาตี 5ให้น้องเมดออกมาส่งเพื่อจะขึ้นรถเมล์ที่เชียงรากแน่นอนว่าต้องเป็น
แน่
510 สายเดิมไปลงอนุสาวรีย์ชัย มาถึงอนุตอน6โมงหน่อยๆ แล้วเราก็ต้องข้ามไปขึ้นรถเมล์ 529 เพื่อที่จะไปพระราม 2 และแล้วก็ถึงเซ็นทรัลพระราม 2 โดยสวัสดิภาพ พอถึงปุ๊บก็รีบขึ้นไปที่ฮอชั้น 4 แอบตกใจเพราะว่าคนเยอะมาก รวมทั้งหมดน่าจะ 600ถึง700 คน อันดับแรกของคนที่มีใบรับรองแพทย์คือต้องไปสละสิทธิ์ผ่อนผันก่อน เอกสารที่เราใช้วันนี้มีแค่ 4 อย่าง คือบัตรประชาชน สด9 สด35 และใบรับรองแพทย์ ทุกอย่างเป็นฉบับจริงเท่านั้น ส่วนเราทำการสละสิทธิ์เสร็จตั้งแต่ตอน 9 โมงแต่นั่งอ่อมจนถึงบ่ายโมงดูสภาพดิโคตรจะอ่อม ประเด็นคือเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยสักชั่วโมงเพราะว่ากลัวไม่ตื่น เราเลยทำการหลับรอไปเลยจ้ายาวๆ รู้ตัวอีกทีคือบ่าย 3เขาถึงค่อยเรียกคนสละสิทธิ์ผ่อนผันไปตรวจเช็คร่างกาย และนี่คือเลขที่เราจะเอาไปซื้อหวย 730 ซึ่งแน่นอนว่าคนที่มีใบรับรองแพทย์อย่างเราก็ได้เข้า fast lane ไปตรวจร่างกาย ที่ช็อกกว่าคือพี่เขาไม่ถามอะไรเลยขอแค่ใบรับรองแพทย์อย่างเดียว โดยจัดให้เราเป็นคนจำพวกที่ 2 และให้ใบสด43เป็นอันว่าเสร็จสิ้นตอน5โมงเย็น